ถนนสุดก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมบินนะครับป่า ป่าก็สวยงามนะครับ ได้น้ำฝนเนาะ ฝนลินเมื่อวานก่อนนะครับผมแต่น้ำก็วันนี้ก็ดำนะน้ำใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศข้างคลองครับผมนี่ครับผม ข้างคลองนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ บินนะครับป่า ป่าก็สวยงามนะครับ ได้น้ำฝนเนาะ ฝนลินเมื่อวานก่อนนะครับผมแต่น้ำก็วันนี้ก็ดำนะน้ำสีเขียวๆขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้ นกนก ขอบคุณมากๆครับผม มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูบรรยากาศริมใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศข้างคลองครับผมนี่ครับผม ข้างคลองนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้ นกนก ขอบครับเดี๋ยวต้นไม้ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ต้นไม้ต้นมะพร้าวสูงๆครับผม ต้นมะพร้าวสูงๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศนะครับสวยไหมครับสวยไหม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้ นกนก ขอบ <laughs> ไม่ได้ไปวัดไปวาเขานะครับผมไม่ได้ไปวัดไปวาก็เลยไม่ได้ถ่าย พระสวนให้ดูเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมดำนะครับดำดำดำขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ริมคลองนะครับริมคลองนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้ นกนก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้ นกนก ขอบ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับวันนี้ก็ อากาศยามเที่ยงนะครับผมน้องหล่อก็มาถ่ายบรรยากาศยาม ริมคลองมันเนี่ยถนนสุดก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ทักทายกันได้นะทักทายกันได้นะเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะกันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศนะครับสวยไหมครับสวยไหม คลิปตามธรรมชาติไปนะครับผมเพราะว่านก มาไข่อยู่ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ทักทายกันได้นะทักทายกันได้นะเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันบินนะครับป่า ป่าก็สวยงามนะครับ ได้น้ำฝนเนาะ ฝนลินเมื่อวานก่อนนะครับผมแต่น้ำก็วันนี้ก็ดำนะน้ำ นะครับเดี๋ยวต้นไม้ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ต้นไม้ต้นมะพร้าวสูงๆครับผม ต้นมะพร้าวสูงๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับผม มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูบรรยากาศริมกันนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศนะครับสวยไหมครับสวยไหม คลิปคลองนะครับผม น้องหล่อก็จะถ่ายบรรยากาศริมคลองให้ดูตลอดเนาะ สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับวันนี้ก็ อากาศยามเที่ยงนะครับผมน้องหล่อก็มาถ่ายบรรยากาศยาม ริมคลองมันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศข้างคลองครับผมนี่ครับผม ข้างคลองนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ <laughs> ไม่ได้ไปวัดไปวาเขานะครับผมไม่ได้ไปวัดไปวาก็เลยไม่ได้ถ่าย พระสวนให้ดูเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ทักทายกันได้นะทักทายกันได้นะเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมนี่ครับผม ถนนสุดก็ยังไม่ได้ ซ่อมแซมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมโอ้นก ดำนะครับดำดำดำขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ริมคลองนะครับริมคลองนะครับผมขอบคุณมากครับผมคลองนะครับผม น้องหล่อก็จะถ่ายบรรยากาศริมคลองให้ดูตลอดเนาะใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศข้างคลองครับผมนี่ครับผม ข้างคลองนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ เวลาฝนตกก็ น้ำก็เริ่มดำนะครับผม เพราะว่าอาจจะมีน้ำเสียปนมานะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมถนนสุดก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนะครับริมคลองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม น้ำในคลองนะครับวันนี้น้ำในคลองก็ ทักทายกันได้นะทักทายกันได้นะเกี่ยวก้อยจับมือกันไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับวันนี้ก็ อากาศยามเที่ยงนะครับผมน้องหล่อก็มาถ่ายบรรยากาศยาม ริมคลองมันเลยสวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวเรียวนะครับวันนี้ก็ อากาศยามเที่ยงนะครับผมน้องหล่อก็มาถ่ายบรรยากาศยาม ริมคลองมันถนนสุดก็เหลืออยู่ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมขอบคุณมากๆครับผม มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมดูบรรยากาศริมคนทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้นกนก ขอบคลองนะครับผม น้องหล่อก็จะถ่ายบรรยากาศริมคลองให้ดูตลอดเนาะคลองนะครับผม น้องหล่อก็จะถ่ายบรรยากาศริมคลองให้ดูตลอดเนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้นกนก ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้นกนก ขอบดำนะครับดำดำดำ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ครับบรรยากาศ ริมคลองนะครับริมคลองนะครับผมขอบคุณมากครับผมตามธรรมชาติไปนะครับผมเพราะว่านก มาไข่อยู่ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้นกนก ขอบคุณ ก็เห็นบรรยากาศสี สีเขียวๆเนาะสีเขียวน้องหลอกมาถ่ายดูนะครับผม ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับบรรยากาศนะครับผมนี่ครับผม ถนนสดก็ยังไม่ได้ ซ่อมแซมนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมโอ้นก เวลาฝนตกก็ น้ำก็เริ่มดำนะครับผม เพราะว่าอาจจะมีน้ำเสียปนมานะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะเดิมนะครับริมคลองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม น้ำในคลองนะครับวันนี้น้ำในคลองก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยครับผม โอ้นกนก ขอบคุณนะครับริมคลองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม น้ำในคลองนะครับวันนี้น้ำในคลองก็ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ว่าเห็นมีไข่นกกันนะครับผมไข่นกเนาะก็ปล่อยเป็นธรรมใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศข้างคลองครับผมนี่ครับผม ข้างคลองนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ เดิมนะครับริมคลองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม น้ำในคลองนะครับวันนี้น้ำในคลองก็เดิมนะครับริมคลองนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม น้ำในคลองนะครับวันนี้น้ำในคลองก็นี่ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้ไปวัดไปวาเขานะครับผมไม่ได้ไปวัดไปวาก็เลยไม่ได้ถ่าย พระสวนให้ดูเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม <laughs> ไม่ได้ไปวัดไปวาเขานะครับผมไม่ได้ไปวัดไปวาก็เลยไม่ได้ถ่าย พระสวนให้ดูเลยนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม เวลาฝนตกก็ น้ำก็เริ่มดำนะครับผม เพราะว่าอาจจะมีน้ำเสียปนมานะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมใจทุกคอมเมนต์นะครับผม บรรยากาศข้างคลองครับผมนี่ครับผม ข้างคลองนะครับ สวยไหมครับสวยไหมครับ ขอบคุณมากๆครับผม มะพร้าวต้นเตี้ยนะครับต้นเตี้ย